เมียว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  เมียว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 มาแล้ว มาแล้ว มาลงมา มาดีตื่นสถานที่เหรอ วิ่งเลยลูกนี่อิสระเสรีแล้ว เอออากาศเย็นนะ อยู่ห้องอากาศไม่ดีนะลูก ไอ้วิ่งดู อืม <laughs> ขู่อะไรแล้วไป <laughs> วิ่ง เมียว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  เอ้ยมีขู่ด้วยมีขู่ด้วย พ่อเนี่ยลูกพ่อ <laughs> ขู่พ่อกูเลยตายห่าแล้วกูจะเลี้ยงมึงได้ไหม <laughs> ปกป้อง มานี่มา นี่มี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  ปกป้องนี่พ่อเอง ฟันหนีที่ฝ่อหมดลูกกูอะไรมามีมีมี เออ กินดมกลิ่นพ่ออ่ะดมดม เนี่ยจำได้ยัง
ไปบายบายน้องแมวเหมียวเร็วมากลับแล้วเร็ว
<laughs>
วิ่งตามเขาไปถึงนู่น